안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเปมอนให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับAHYEONด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีข่าวออกมานะครับว่าAHYEONนั้นจะไม่เข้าร่วมการเดบิวต์ของ BABYMONSTER และทาง YG Entertainment นั้นเนี่ยก็ออกมาอัปเดตแล้วก็ยืนยันแล้วว่าในการเดบิวต์ครั้งนี้ BABYMONSTER เนี่ยจะเดบิวต์ต่อไปด้วย member 6 คนนะครับ ส่วนAHYEONนั้นเนี่ยจะต้องพักรักษาตัวแล้วก็กลับมาที่จะโฟกัสในการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็กลับมาปกติตามเดิม แต่ว่าทาง YG เนี่ยไม่ได้มีการออกมาบอกนะครับก่อนหน้านี้ว่าAHYEONเนี่ยจะออกจาก BABYMONSTER หรือว่าออกจากค่าย บอกแค่เพียงว่าน่าเสียดายมากๆที่ไม่สามารถที่จะแนะนำAHYEONให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักในฐานะของ BABYMONSTER ได้เท่านั้น ก็เลยทำให้แฟนๆบางส่วนเนี่ยคิดกันไปว่าAHYEONนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าร่วมการเดบิวต์นะครับ แต่ว่าจะกลับมาหลังจากที่รักษาตัวเสร็จแล้วในการคัมแบ็กครั้งต่อไปหรือเปล่า เพราะทางค่ายเนี่ยไม่ได้ออกมาบอกว่าAHYEONนั้นเนี่ยจะออกจากวงแล้วก็ไม่ได้เป็นเด็กฝึกอยู่ในค่ายแล้ว ไม่ได้เป็นศิลปินอยู่ในค่ายแล้ว บอกแค่เพียงว่าพักรักษาตัวโฟกัสที่สุขภาพให้หายดีก่อน ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันไปนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนทางเกาหลีใต้เนี่ยสื่อเขาออกมาพูดถึงกันว่า BABYMONSTER เนี่ยใกล้จะถึงวันเดบิวต์แล้วมีอะไรเนี่ยที่ให้อัปเดตกันเพิ่มเติมบ้าง ทางสื่อเนี่ยก็พูดถึงการเดบิวต์ของ BABYMONSTER นะคะว่ามีอะไรเป็นยังไง แต่ว่าก็มีการทิ้งท้ายในเรื่องของAHYEONไว้ด้วยบอกว่าในวันที่ 15 มีข่าวลือเกี่ยวกับการถอนตัวของสมาชิกAHYEONก่อนกำหนดการเกิดขึ้น แต่มีรายงานว่า BABYMONSTER นั้นจะยังคงเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นวงที่มี member เนี่ย7คนอยู่ตามเดิมนะครับ เนื่องจากว่าAHYEONเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมในกิจกรรมเดบิวต์ได้ เพราะว่าเกิดปัญหาด้านสุขภาพขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางค่ายนั้นได้ออกมายืนยันข่าวลือแล้วกับการถอนตัวของ member AHYEONนั้นไม่เป็นความจริง แต่กล่าวว่าAHYEONจะมุ่งเน้นไปที่การพักผ่อนโฟกัสที่สุขภาพร่างกาย เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพและการเดบิวต์ของ BABYMONSTER นั้นจะเกิดขึ้นด้วย member 6 คน เรื่องนี้สื่อออกมาพูดประมาณนี้นะครับ แฟนๆก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจริงแหละ AHYEONเนี่ยไม่ได้ออกจากวง ไม่ได้ออกจากค่าย แต่ว่าแค่ไม่ได้เข้าร่วมการเดบิวต์ของ BABYMONSTER ให้เพื่อนๆเนี่ยเดบิวต์กันไปก่อนตาม plan ที่กำหนดไว้หลังจากที่เลื่อนกันมาบ่อยครั้งแล้ว แต่ว่าAHYEONเนี่ยจะกลับมาร่วมงานกับ BABYMONSTER อีกครั้งในการคัมแบ็กครั้งต่อไป ถ้าหากสุขภาพหรือว่าเรื่องราวอาการป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ของAHYEONนั้นหายดีแล้วก็จะกลับมาทำงานออกโปรโมทแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆตามเดิม เป็น BABYMONSTER ที่มี member 7 คนตามเดิมนะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า YG เขาจะออกมาแถลงการเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่สื่อของทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาออกมาพูดไว้ประมาณนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คิดว่า AHYEON นั้นเนี่ยจะกลับเข้ามาร่วมกับ BABYMONSTER ในการคัมแบ็กครั้งต่อไปจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้แต่เราเชื่อว่าแฟนๆของ BABYMONSTER ที่ติดตามแล้วก็รอการเดบิวต์มาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คงอยากให้เป็นแบบนั้นจริงๆให้AHYEON เนี่ยพักรักษาตัวให้หายก่อนแล้วค่อยกลับมารวมกับเด็กๆ BABYMONSTER ในการคัมแบ็กครั้งหน้าก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแค่ไม่หายไปก็พอแล้วนะครับเป็น BABYMONSTER ที่มี 7 คนแบบนี้ดีที่สุดแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องรอการอัปเดตความเคลื่อนไหวของข่าวนี้กันต่ออีกทีนะครับรอทางค่ายออกมายืนยันว่าเป็นยังไงกันบ้างรอดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เห็นคนต่อไปนะครับที่ YG เขาจะปล่อยออกมาในการเปิดตัวเนี่ยจะเป็นใครเพราะว่าสาวไทยไปแล้วสาวญี่ปุ่นไปแล้วคนนี้จะเป็นสาวเกาหลีนะครับโรราหรือเปล่ารอติดตามกันคลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง